สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งเสริมการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงโดยการแจกพันธุ์ปลากินพืช อาหารปลา มูลโคแห้งและฟางข้าว ให้เกษตรกรได้มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ ช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน พึ่งพาตนเองและลดการพึ่งพาปัจจัยจากภายนอก ณ บ้านปงขามฝาดหมู่เจ็ด ตำบลบ้านกลาง บ้านหวยสวิงหมู่สี่ ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก บ้านหนองเขียวหมู่เก้า ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ซ่อมฝ้าเพดาน ปรับปรุงอาคารเรียน บริการตัดผมให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไผ่หนองหิน ธนาคารกรุงเทพ ยี่สิบแปด เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง มอบขาเทียม และมอบแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นณ บ้านหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการอาคารบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย บ้านฟากนาหมู่สี่ ตำบลนาอาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เพื่อให้ข้าราชการครูและนักเรียน ได้บริโภคน้ำที่สะอาดถูกหลักอนามัย ณ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย สาม ตำบลนาอาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ